สวัสดียามเช้าครับ วันนี้อาจจะพูดเบานิดหนึ่งนะ ถือว่าเป็นการกระซิบ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินก็ถือว่า เป็นการบ่นหรือเรียบเรียงความ ทรงจำเป็นการส่วนตัวก็แล้วกันนะครับ โอเค แต่ถ้าได้ยินก็ถือว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ ก็จะดีใจมากๆ วันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่า ใช้ชีวิตให้ง่ายอย่า ง่าย เร็ว ประมาณนั้นนะครับ มีมีลูกค้าเข้ามา ซื้อกาแฟตอนเช้า อันนี้เป็นอเมซอนเปิดใหม่ แวะนอกเรื่องนิดนึงนะครับ แถวบ้าน ก็ตอนที่ลูกชายกลับมา ปิดเทอมก็มาเล็งกันอยู่ว่าจะมากินก็ยังไม่ได้กิน ลูกชายกลับไปประมาณสัก ห้าวันเจ็ดวันเนี่ยเขาก็เปิดเลย นี่ก็เลยมาฉลองซะหน่อย แล้วก็จะส่งไปแซวเขาว่านี่ร้านกาแฟใกล้บ้านเราเปิดแล้ว โอเคกลับมาเรื่องการใช้ชีวิต ให้ง่ายอย่าหน่ายเร็วประมาณนี้นะครับ จริงๆแรงบันดาลใจก็มาจากเรื่องสงกรานต์ล้วนๆเลย เพราะตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องแรกก็คือมีข่าวมาว่าเขาเริ่มนับคนเสียชีวิตคนบาดเจ็บกันแล้ว แล้ว ก็มาพิจารณาว่าอยากจะให้ ไม่ได้คาดหวังว่าผู้เสียชีวิตจะไม่มีผู้บาดเจ็บจะไม่มีเลย แต่อยากจะให้มันน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันไม่มีเลยได้ก็จะดี ก็เรื่องการใช้ชีวิต อย่างเช่นการใส่หมวกกันน็อก ก็อย่าไปหน่ายในการใส่หมวกกันน็อก แม้มันชีวิตมันจะง่ายคือแบบ ขึ้นมาก็ขี่ออกไปได้เลยก็จริง แต่ว่าถ้าเรามองคิดในเรื่องอุบัติเหตุสักนิด เราใส่สักหน่อยเราก็พยายามเล่นสนุกได้เหมือนกันนะครับหรือว่าการขับรถเร็ว อยากจะไปให้ถึงปลายทางเร็ว เราก็ช้าลงสักนิด สนุกกับระหว่างทางให้มากขึ้นนะฮะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เกิดอุบัติเหตุ เพียง อืม เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าไปเบื่อกับอะไรง่ายๆ แล้วก็มีสติ แล้วก็ ทำอะไรให้มัน smooth ให้มันไม่ยุ่งยากนะครับ และยิ่งช่วงเทศกาลเนี่ยจะกินจะอยู่คนก็เยอะ เราต้องใจเย็นลงนิดนึงนะครับ ตั้งแต่สมมติเราไปร้านไหนที่มีคนเยอะๆ เราก็ต้องอดทนรอเป็น เราก็ต้องเข้าใจบริบทว่าคนเขามาฉลองสนุกกัน เราอย่าไปหงุดหงิดกับการหาที่จอดรถยากๆ อย่าไปหงุดหงิดกับการรอคิว มันก็จะทำให้ชีวิตเราราบรื่น แล้วก็คนที่ร่วมทริปมันก็จะ ไม่กดดันแล้วก็มีความสุขไปด้วย หรือเราอาจจะขับรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่เขาเล่นน้ำกันนู่นนี่นั่นปูปาปูปา นะครับ เราก็ต้องใจเย็นกับเขาที่เขาอาจจะมีการเมาบ้าง มาขอหยุดรถมาเกะกะตามท้องถนน บางทีการที่เราใจร้อนเราแสดงออกด้วยอะไรก็แล้วแต่ ที่มันทำให้เขารู้สึกว่าถูกลุกลานมันก็อย่าตามข่าวมันก็ทำให้มีเรื่อง ตีเรากันแทงเครื่องขวดเอาหินมาเครื่องรถมากมาย ซึ่งสิ่งนั้นเราก็ไม่อยากให้เกิดหรือแบบกระทบกระทั่งกัน เล็กๆน้อยๆอย่างเช่น การไป นู่นไปนี่แล้วคนเยอะๆจะต้อง แย่งกันใช้นู่นใช้นี่ ถ้าเรารู้จักแบ่งปันเรารู้จักเมตตาเรารู้จักใจเย็นลงสัก นิดหนึ่งบางทีมันก็จะทำให้ เรื่องไม่เกิด แล้วเราก็ไม่หงุดหงิดง่ายเราก็ยังจะมีความสุขกับชีวิตที่ใช้ในวัน ดีๆแบบนี้ได้ประมาณนี้ฮะแล้วทีนี้เราก็อาจจะพูดเลยเถิดมาถึง การอยู่กับบ้านบางคนไม่ได้มีโอกาส ไปเที่ยวต้องทำงานอันนี้ก็เพิ่มเติมอีกอย่างนึงแล้วกันเมื่อวานก็ได้ไปเจอเด็กเสิร์ฟคนหนึ่ง ที่ร้านอาหาร ผมมีความรู้สึกแบบ ดีใจมากๆเลยที่แบบเขา เขาเรียกว่าไง ทำงานดีอะทำงานสนุก เขาเป็นเด็กเสิร์ฟซึ่งจะต้องมาทำงานวันหยุดแท้ๆแต่เขาผมเชื่อว่าเขารักในสิ่งที่ทำไม่แน่ใจว่าเขาทำในสิ่งที่รักหรือเปล่านะในการมาทำเป็นงานบริการพนักงานเสิร์ฟแต่ผมรู้แน่ๆว่าเขารักในสิ่งที่ทำมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรารัก ในสิ่งที่ทำอะไรสักอย่างเนี่ย เหมือนกับมีฉันทะเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขง่ายๆเลยแล้วมันไม่ได้เท่านั้นนะมันแผ่ความสุขไปสู่ คนอื่นด้วยบางคนทำงานดีนะหรือบางคนทำงานที่ดูดูดูดีอะ แต่ ไม่ได้รักในสิ่งที่ทำเลยทำไปเพราะ ต้องทำทำไปแล้วก็มันก็ลงไปในงานแสดงออกมาในงาน อาจจะทำให้ สมมติเป็นงานบริการถ้าเขาเป็นคนที่ทำงานบริการเขาก็อาจจะทำให้คนที่รับบริการรู้สึกได้ แล้วก็ไม่แฮปปี้ไปด้วยถ้าเขาเป็นคนค้าขาย เขาก็อาจจะถูก แบบหมายถึงเขาก็อาจจะ เอารัดเอาเปรียบ อะไรอย่างนี้ได้ฉะนั้น ก็อยากให้ทุกคน อาจจะไม่มีโอกาสทำในสิ่งที่รักแต่น้อยที่สุดเนี่ยก็อยากจะให้รักในสิ่งที่ทำประมาณนี้นะครับแล้ววันนี้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นวันสุดท้ายหรือไม่ก็ตามในวันหยุดเนี่ยเพียงแค่เรารู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราดีชีวิตเราไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็เหมือนเดิมที่อยากจะพูดก็คือว่าเราทำเรื่องยากๆให้มันง่ายทำเรื่องง่ายๆให้ไม่มีเรื่องเราใช้ชีวิตแบบ สบายชิล ง่าย ผมคิดว่ามันน่าจะมีความสุขกว่าใช้ชีวิตให้ยากให้มันยุ่งให้มันกะให้มันเกณฑ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับบ่นกันยาวไม่รู้ว่ามีใครได้ยินหรือเปล่า โอเควันนี้ไม่ต้องเดินคุยนั่งคุยบ้าง สวัสดีครับ